สวัสดีครับ ผม ChacoustiC นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน INTRO เพลงเกินใจจะอดทนนะครับของวง Syam นะครับผม ก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับผม เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ E minor นะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะดูเป็นทีละวรรคสั้นๆนะเริ่มจากเล่นอย่างนี้ก่อนนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ หัวมันนะ อ่าเริ่มจากสายห้าช่องที่ห้าครับ ดีดหนึ่งครั้งโดยใช้เทคนิคการอุดสายนะครับ การอุดสายผมเคยสอนไว้แล้วใช้สันมือตรงนี้นะครับ กดไปที่สายที่เราต้องการดีดนะครับ แตะไว้นะครับ ไม่ต้องกดนะ แตะไว้เบาๆนะ แล้วก็ดีด จะได้เสียงนี้นะครับ ช่องที่ห้านะ สายห้า อ่าเสียงนี้ถ้าเราไม่บล็อกสายมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสียงปกตินะ ดีดหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปสไลด์สายสี่ช่องที่เจ็ดไปช่องที่เก้านะครับ จะได้เสียงนี้นะ อ่ารวมกับ สายห้าช่องที่ห้าก็จะเป็น อ่าอย่าลืมนะครับบล็อกสายด้วย อ่าเข้าใจนะครับ ต่อไป อีกครั้งนะครับ ห้าวรรคนี้นะครับให้เพื่อนๆสไลด์สายสี่นะครับ ช่องที่เก้านะครับ สไลด์ไปที่ช่องที่เจ็ดเร็วๆนะครับ จะได้เสียงนี้นะ อ่าลองดูนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ฝึกดูนะครับ ต่อไปสายสี่ช่องที่ห้าครับ สายสามช่องที่เจ็ด รวมมันก่อนนะ อีกครั้งหนึ่ง ต่อไปสไลด์สายสามช่องที่เจ็ดนะครับ ไปช่องที่เก้านะครับ แล้วก็กลับไปที่สายสี่ช่องที่เจ็ด อ่าจะได้ วรรคนี้ช้าๆนะครับ จะได้ อีกครั้งหนึ่ง อ่าถ้าเล่นความเร็วปกติก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับ ทีนี้ลองรวมกับวรรคแรกก็จะเป็น อ่าเข้าใจนะครับ อ่าวรรคต่อไปนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าท่อนนี้เริ่มที่สายสามนะครับช่องที่เจ็ดนะให้เพื่อนๆดีดก่อนนะครับ สองครั้งนะครับจะได้เสียงนี้นะ จากนั้นสไลด์ไปช่องที่ห้าครับ จะได้เสียงนี้นะ อ่าจากนั้นดีดช่องที่ห้า หนึ่งครั้ง สไลด์ไปช่องที่สี่ ดีดช่องที่สี่ หนึ่งครั้ง อ่าเท่ากับสไลด์ช่องที่เจ็ดไปช่องที่ห้าไปช่องที่สี่นะครับ จะได้เสียงนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไปขึ้นไปที่สายสี่ช่องที่เจ็ดนะครับดีดสองครั้ง ต่อด้วยสายสี่ช่องที่ห้าดีดหนึ่งครั้งครับ อ่ารวมวรรคนี้ก่อนนะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าถ้าเล่นด้วยความเร็วก็จะเป็น เข้าใจนะครับต่อไปให้สไลด์สายห้าช่องที่ห้านะครับ สไลด์ไปช่องที่เจ็ดนะ จากนั้นเล่น Hammer on Pull off นะครับในช่องที่แปดจะได้เสียงนี้นะครับ หลังจากสไลด์นะครับ จากนั้นสไลด์ช่องที่เจ็ดกลับไปช่องที่ห้านะครับเล่นแบบต่อเนื่องมันจะได้เสียงนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง อ่าลองฝึกดูนะครับ ทีนี้ลองรวมกับวรรคเมื่อกี้นะครับก็จะได้เสียงนี้นะ อ่าถ้าเล่นด้วยความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าเราฝึกดูครับช้าๆก่อนนะ อ่าได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมรวมตั้งแต่ต้นให้เห็นภาพนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับอ่าไปวรรคต่อไปนะ ช้าๆนะครับ ท่อนนี้ยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆดูไปทีละวรรคนะครับ เริ่มจากสายสามช่องที่เจ็ดนะครับดีดหนึ่งครั้ง จากนั้นเพื่อนๆดันสายสองช่องที่สิบครับ นิ้วนางนะช่องที่สิบอีกสองนิ้วนี้จะเป็นตัวช่วยพยุงนะครับ ดีดขึ้นไปหนึ่งเสียงดันขึ้นไปหนึ่งเสียงนะครับได้เสียงนี้นะ อ่าพอครบหนึ่งเสียงปุ๊บเพื่อนๆปล่อยลงมาแล้วก็ดีดดันขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งจะเป็นสองครั้งนะครับจะได้อย่างนี้นะ อ่าอีกครั้งหนึ่ง รวมกับโน้ตตัวแรกก็จะเป็น อ่าถ้าเล่นด้วยความเร็วจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านี่ยากนิดนึงนะครับผมบางทีผมก็อาจจะดันไม่ถึงบ้างนะครับสายมันแข็งนะ อ่าได้นะครับ อ่าหลังจากดีดดันสายหนึ่งเสียงนะครับสองครั้งเพื่อนๆปล่อยลงมา แล้วก็เล่น pull off นะครับช่องที่สิบ สายสองนะครับช่องที่สิบไปช่องที่แปด แล้วก็ pull off ช่องที่แปดไปช่องที่เจ็ดมันจะได้เสียงนี้นะครับ อ่าเสียงนี้นะครับ เอาใหม่นะ อ่าที่จริงตอนตอนที่ผมเล่นผมจะไม่ดีดนะครับมันจะเป็นแรงส่งอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับมือใหม่เพื่อนๆดีดซ้ำไปก็ได้นะ แบบนี้นะครับต่อไปสายสองช่องที่แปด ช่องที่สิบ แล้วก็สายสามช่องที่เจ็ด อ่าวรรคนี้ทั้งหมดนะครับเล่นช้าๆนะ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเล่นโดยความเร็วนะครับผม อ่าเข้าใจนะครับ ต่อไปวรรคสุดท้ายนะครับ ช้าๆนะครับ อ่าเริ่มที่สายสามนะครับช่องที่สี่นะครับ ช่องที่ห้า สองตัวนี้เล่นติดกันนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสไลด์สายสามช่องที่ห้านะครับสไลด์มาช่องที่เก้าเลยนะครับ อ่ารวมมันก่อนนะ ต่อไปสายสองช่องที่แปดครับ สายสองช่องที่สิบ แล้วก็สไลด์สายสองช่องที่สิบไปช่องที่เจ็ดนะครับจะได้เสียงนี้นะ อ่าเล่นรวมช้าๆนะครับชุดนี้ทั้งหมดก็จะเป็น อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าพอคล่องแล้วค่อยเร่งความเร็วนะครับ อ่าแล้วก็สั่นสายช่วยนะครับ รอจังหวะ เข้าคอร์ดเนื้อร้องนะครับผม ทีนี้ผมจะเล่นชุดที่สองนะครับเดี๋ยวไล่มาให้ดูนะครับ อ่านี่จะวรรคที่สองนะครับโอเคทีนี้ผมจะเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม อ่าแล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับประมาณนี้นะ โอเค INTRO เพลงนี้นะครับมีเทคนิคเยอะแยะเลยให้เพื่อนๆฝึกเล่นนะครับยังไงก็ลองจากช้าๆก่อนเนาะที่สำคัญนะครับพยายามฟังเสียงให้เราจำก่อนนะครับเราจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ